สวัสดีคนราศีสิงห์ทุกคนด้วยค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Messagetarotbyta นะคะ จงจำไว้ว่าพวกคุณทุกคนคือ safe zone แล้วก็รอยยิ้มของตา การที่คุณเข้ามาเจอคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะเราคือพลังงานเดียวกันเลยหากันจนเจอนั่นเอง ใครสนใจดูดวงปรึกษาปัญหาแบบ Healing Heal ใจ สามารถติดต่อตามมาได้เลยนะคะ ท่านไหนอยาก support ค่าขนมน้องตา รายละเอียดอยู่ด้านล่างใต้คลิปนะคะ และขอบคุณสำหรับการกดปุ่ม Super Thanks การสมัครสมาชิกการต่ออายุสมาชิก รวมถึงการ support ตาทุกๆช่องทางด้วยนะคะ แล้วตาก็มีขายวอลเปเปอร์มือถือเสริมดวง แหวนพวงกุญแจ กำไลข้อมือหินแท้เสริมดวง รายละเอียดก็อยู่ด้านล่างใต้คลิป เช่นเดียวกันค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ หวังว่าคนราศีสิงห์ทุกคนจะสบายดีค่ะ เรามาดูกันว่าเซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่ในเดือนมกราคมของคุณจะเป็นเรื่องอะไรคะ ตานี่นะคะ คนราศีสิงห์ อืม โอเคค่ะ ตาขออนุญาตนะคะ มาเริ่มเมาท์มอยใส่ไพ่ทาโร่กันได้เลยค่ะ ให้ทุกคนนิ่งตั้งสมาธินะคะ ขออนุญาตเช็คพลังงานคนราศีสิงห์นะคะ ว้าว เห็นไหม ผ่านช่วงเวลาเนี่ย สิบถ้วย โอเค มาดูสิ อืม พูดก่อน ตารู้สึกว่า ตอนแรกไพ่สิบถ้วยขึ้นตาก็อือหือนะคะ แต่คราวนี้มันมีบางอย่างหรือเปล่าที่คุณรู้สึกว่าคุณทำอ่ะ คุณคิดมาก กลัวว่าครอบครัวหรือคนในครอบครัวจะตัดสินคุณ คุณอาจจะแบบบอกเขาว่าเออจะได้เดือนนี้เดือนนั้นน่ะ แต่กลายเป็นว่ามันไม่ได้แบบนั้นนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของเงินก็ได้ หรือการกู้บ้าน หรือเกี่ยวกับเรื่องของทรัพย์สินนะคะ ที่อยู่ข้างในใจคุณนะ เนี่ย ตาเปิดอันนี้คือสี่เหรียญใต้สำรับ คุณอาจจะรอบางอย่างอยู่มาตลอด แล้วมันก็ไม่ได้เป็นดั่งใจ มันไม่ได้ประสบความสำเร็จอะ คราวนี้อะค่ะ ตารู้สึกว่าสมมุตินะ สมมุติ ถ้าคุณไม่ได้รออะไรอยู่อะ คนในครอบครัวของคุณบางคนมีคนที่เขาบ่นคุณบ่อยๆไหม เรื่องเงินก็ได้ ใช้เงินให้เป็นนะ เก็บเงินสิ แล้วยูจะมีมากขึ้น ทำไมใช้จ่ายเยอะจัง ทำไมไปเที่ยวเยอะจัง หาเงินได้เยอะอะไรเงี้ย อารมณ์เหมือนประมาณว่า ถ้าคุณแบบออกจากบ้านบ่อย แล้วคุณมีรายรับแค่ทางเดียวอะ ยกตัวอย่าง หรือคุณอาจจะมีมากกว่าหนึ่งช่องทางก็ได้ แต่คุณน่ะไม่บอก เขาอาจจะมองว่าคุณน่ะเป็นคนที่ เฮ้ย เที่ยวบ่อยนะ หรือเที่ยวบ่อยนะ อะไรเงี้ย ทำไมถึงไม่อยู่ให้ติดบ้านบ้างอะไรเงี้ยค่ะ มีไหม มีคนที่พูดกับคุณไม่ดีไหม หรือคนที่เปรียบเสมือนคนในครอบครัวคุณที่มายุ่งวุ่นวายกับคุณน่ะ แล้วคุณก็รู้สึกว่า ฉันอดทนไม่ไหวแล้วนะ อย่างเงี้ย ความรู้สึกเนี่ย คุณรู้สึกว่าคุณก็พยายามอยู่ พยายามอดทนอยู่ พยายามแบบปล่อยมันก็พยายามแล้ว แต่มันยังมาวนเวียนอยู่เหมือนแบบ เป็นเสียงที่เหมือนเป็นเสียงแมงหวี่อ่ะ วี อย่างเงี้ยทุกคน ข้างหูอ่ะ จนบางทีมันก็รำคาญอ่ะ นึกออกไหม เราโตแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ย อืม คุณรู้สึกอึดอัด คุณรู้สึกไม่ไหวแล้วนะ แล้วก็ถ้าคุณเป็นแบบเนี้ย คุณยึดติดอ่ะ เราบอกตรงๆอะนะคะว่าคุณยึดติดกับคำพูดของใคร หมายความว่าคนเนี้ย คุณแคร์เขามากเลย คราวเนี้ยสิ่งที่ตาจะแชร์คือว่าลองมองอีกมุมหนึ่งดูสิ สิ่งที่เขาพูดอ่ะ มันคืออดีต ที่มันจบไปแล้วไหม หรือว่าเราเป็นแบบนั้นจริงๆหรือเปล่า หรือว่าเราเชื่อคำพูดเนี่ย จนเราเป็นแบบนั้นไปเองโดยปริยายอ่ะ อันเนี้ยคือการคัดแยกขยะที่ตาบอกก็คือว่าคำพูดไหนที่ทำให้คุณรู้สึกตัวเล็ก ที่ทำให้คุณรู้สึกไม่ดี จงวิเคราะห์มันสักหน่อย ก่อนที่จะรับมันเข้ามาไว้ในใจ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นคำพูดที่มาจากคนที่เรารักเนี่ย แต่มันบั่นทอนเราไหมนะ ให้เลือกที่จะคัดกรองด้วยอะค่ะ แล้วคุณจะแข็งแกร่งขึ้น ถ้าเมื่อไหร่คุณปฏิเสธว่า เออ ใครพูดใครได้ แล้วคุณไม่รับมา แล้วคุณไม่ได้เป็นแบบนั้นน่ะ คุณก็จะแข็งแกร่งขึ้น คุณจะโอบกอดเหรียญ หรือว่าความรู้สึกของคุณให้ถูกจุดมากกว่าเดิม แน่นอนนะคะ อืม บางทีเราต้องปล่อยมันไปบ้างทุกคน เนี่ย คุณรู้สึกอึดอัดวิตกกังวลเครียดกับใครบางคนนะ หรือบางทีคุณอาจจะสัญญาอะไรไว้กับคนในครอบครัวแล้วคุณทำไม่ได้ก็ได้นะคะ ซึ่งมันไม่เป็นไรเลย เอาใหม่ก็ยังไม่สายทุกคน มันแก้อะไรไม่ได้แล้วอะ ก็ต้องเป็นเช่นนั้นใช่ไหมคะ เรามาดูสิ เซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่ของคนราศีสิงห์ในเดือนมกราคมค่ะ จะเป็นเรื่องอะไรบ้างคะ ขยายนะ โอเค บางคนย้ายออกจากบ้านไหม อ่า คุณจะไม่ไหวแล้วอะ <laughs> เนี่ย The Hangman ใบเนี้ยคือแบบ โหดร้ายมาก กระทืบซันตาคลอสนะคะ ลงปล่อง อารมณ์เหมือนประมาณว่า อะไรที่มันกดทับคุณอะ เอาแบบนี้นะคะ คุณอาจจะไม่ได้ย้ายบ้านก็ได้นะ แต่มันหมายความว่า คุณจะไม่สน no สน no care คือคนราศีสิงห์ในเดือนมกราคม ไม่สนกับคำพูดที่ไม่ดีของคนอื่น ไม่สนใจกับอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเชิงลบอะ เนี่ย กับคน คนที่คุณรักอะ คุณจะไปข้างหน้า คุณจะไม่กอดมันไว้แล้ว สิ่งนั้นอะ คุณจะปล่อยมันได้ มันเหมือนเซอร์ไพรส์ไหม สิ่งที่เรามักจะเป็นกันคือเราอะทำตัวไม่ พูดคำนี้อีกแล้ว ไม่สอดคล้องกับสิ่งที่คุณต้องการ เราปรารถนาเรื่องอะไร เช่น เอ้ย อยากมีเงินที่มั่นคงมากขึ้นนะ ก็จะต้องสร้างความมั่นคงจากจิตของเราก่อน หรือความเชื่อก่อน มันถึงจะเป็นเช่นนั้นนะคะ แต่กลายเป็นว่าสิ่งที่พวกเราหลายๆคนไปคิดเลยยึดติดคือ ฉันไม่ดีพอ ฉันทำไม่ได้เพราะนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นการไปอยู่กับความคิดที่สร้างข้อจำกัดให้กับชีวิตของเรา มันจึงไม่สอดคล้อง อืม พูดแล้วพูดอีกก็พูดอีก เพราะมันคือเรื่องจริงเนี่ย คราวนี้ตาบอกเลย หนึ่ง คุณจะย้ายออกจากคำพูดที่ไม่ดีของคนอื่นได้ สอง คุณอาจจะย้ายออกจากบ้านจริงๆ หรือ ย้ายออกจากคนคนนั้นน่ะ แล้วพอคุณปลง คุณเปลี่ยน คุณปล่อย คุณจะพบกับความมั่นคงในเรื่องของเงิน จะมีโอกาสบางอย่างเกี่ยวกับโอกาสดีๆในชีวิตของคุณที่มันจะเกิดขึ้น เพราะพลังงานของคุณไม่ไปจดจ่อกับเรื่องลบๆ แต่ไปจดจ่อกับเรื่องที่ดี มันจึงทำให้เรื่องอื่นๆที่ดีๆเข้ามาด้วย เพราะฉะนั้นค่ะ ยังมีอยู่นะ ห้าดาบ เสียงลบๆ อาจจะเป็นเสียงของตัวเองที่มันฝังอยู่ในใจ หรือเสียงของคนอื่นที่มีอิทธิพลกับคุณด้านลบเนี่ยยังอยู่ หรือใครบางคนที่คุณบอกว่าเอออาจจะไม่ได้ย้ายบ้านก็ได้ แต่คุณอยู่ร่วมกับเขาได้อะ เพราะคุณจะไม่สนใจ คุณจะปลง คุณจะปล่อย คุณจะเปลี่ยน ปอปา สามปอ อืม เปลี่ยนเขาไม่ได้ก็เปลี่ยนที่เราเองทุกคน ถ้าจิตคุณแข็งแกร่ง อะไรมากระทบคุณก็ไม่กระเทือน จริงและแน่แท้ที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นบางคนจะได้จบจากความรู้สึกที่ไม่ดี บางคนไปเริ่มต้นใหม่ ย้ายออกจ้า ขอดูอีกห้าใบจ้ะ มีเรื่องอะไรอีก เนี่ย คุณจะไม่ทน สีจะไม่ทนแล้ว ไปเลย เห็นไหม เปลี่ยน เปลี่ยนย้าย สมมุติเมื่อกี้ที่เราพูดกัน ที่ทำงานแบบครอบครัวได้ไหม ที่ทำงานที่แบบ เตรียมมีดพร้อมเสียบ ทำงานแบบครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเป็นในเรื่องของที่ทำงานเนาะ คุณจะได้ย้ายออกจากที่ทำงานนั้น หรือทั้งเรื่องที่ทำงาน เรื่องของความรักเนี่ย หรือเรื่องของใครบางคนที่ไม่ดีในเชิงลบเนี่ย คุณจะเปลี่ยน มันจะมีการปรับเปลี่ยนครั้งสำคัญเลยแหละ ถึงแม้ว่าการปรับเปลี่ยนเนี้ย คุณอาจจะรู้สึกไม่โอเค แต่มันคือเรื่องเซอร์ไพรส์ค่ะ มันไม่ทันตั้งตัวนะ คุณอาจจะรู้สึกคิดมากบ้างเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้ แต่สุดท้ายมันจะเป็นทิศทางที่คุณมีความสุขแน่นอน คุณจะได้โยกย้ายเปลี่ยนแปลงเริ่มต้น แต่ใจของคุณต้องเปลี่ยนให้ได้ก่อน ถ้าคุณยังเครียดอยู่ คุณยังคิดซ้ำเกี่ยวกับเป็นแบบก้าวดาบ คิดมาก คิดเป็นแบบในเชิงลบไปก่อนเนี่ย มันไม่มีอะไรดีขึ้นอยู่แล้ว คุณต้องคิดพยายามแบบเปลี่ยน energy ของตัวเองว่าเออ ลองคิดในมุมบวก ลองคิดในมุมกลับดูอะค่ะ แล้วมันจะเปลี่ยนแปลง Temperance ขึ้นมาบอกว่าคุณเปลี่ยนแน่นอน เปลี่ยนที่ตัวเองก่อน อะไรที่คุณเจอแบบไม่ทันตั้งตัวเนี่ย อาจจะมีการทะเลาะกันก็ได้ หรือบางอย่างที่ต้องตัดสินใจให้ใช้สติด้วย หรือมันจะมีบางเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิดอะ เปลี่ยนที่ใครไม่ได้ก็เปลี่ยนที่ตัวเอง เช่นเดียวกันนะคะ อืม เปลี่ยนแปลงจ้า เซอร์ไพรส์ค่ะ เซอร์ไพรส์ มองเห็นในเรื่องการเงินคุณมั่นคงแน่ๆนะคะ มั่นคงได้จากใจเราก่อนเลย มาลงลึกเรื่องงานกันหน่อยจ้ะ งานเดือนมกราคมราศีสิงห์เป็นอย่างไรคะ เปลี่ยนงานแน่ๆเลยอะบางคนนะ ย้ายออก พอรู้สึกผิดหวังกับอะไรบางอย่าง แล้วก็จะไปเจอเพื่อนที่ดี อ่า เลี้ยงส่งบ่อย เลี้ยงส่งคุณตอนสิ้นปีไหม รับโบนัส แล้วก็ไป อ่า คือเหมือนกับเป็นการบอกลา เลี้ยงส่ง เลี้ยงฉลองส่งคุณน่ะ เพราะคุณอาจจะรู้สึกว่า คุณไม่ได้หวังเนาะ บางคนไม่ได้หวังว่าเออเขาจะเลี้ยงส่งฉันน่ะ แต่กลายเป็นว่าเขาเลี้ยงส่งคุณ บางคนก็รู้สึกว่า อยากจะไปแล้วตอนเนี้ยคุณตาไม่อยากอยู่แล้วอะไรเงี้ย ไม่เป็นไรนะคะ จงขอบคุณในทุกๆที่ที่คุณอยู่ จงขอบคุณในสิ่งที่แย่ๆที่คุณได้รับ ถ้าคุณขอบคุณมันได้มันคือแบบบทเรียนอะ เราไม่อย่าไปยึดติด อย่าไปกลัวว่าจะไปเจอสิ่งที่ไม่ดีกับที่ใหม่อะ ถ้าคุณกลัวมันจะเกิดขึ้น อันนี้พูดแบบเร็วๆอะ ถ้าคุณไม่กลัวก็ต้องฝึกเพื่อให้คุณไม่กลัวค่ะ แต่ความกลัวมันคือเรื่องปกติของมนุษย์อยู่แล้วค่ะ มันแต่ว่าอยู่ที่ว่าคุณควบคุมให้มันทุกข์น้อยลงได้เปล่า เท่านั้นเองค่ะ อืม เห็นว่าสุดท้ายแล้วอาจจะมีบางเรื่องที่มันรู้สึกไม่โอเคแหละ แต่สุดท้ายก็แฮปปี้นะคะ เรื่องงาน เพราะคุณมีเพื่อนที่ดีใช่ไหมล่ะ เรื่องความรักใครก็ได้ค่ะ อย่างที่ตาบอกเนาะ เมื่อกี้มี The Lover ขึ้นมา บางคนจะจบความสัมพันธ์เลยก็ได้นะกับ Toxic แต่บางคนจะจบกับความรู้สึกไม่ดี แล้วก็กล้าที่จะพูดบางอย่างออกไป แล้วเขาก็เปลี่ยนด้วย ถ้าคุณกล้าที่จะเปลี่ยนแปลง ทุกอย่างจะเปลี่ยนไปแน่นอนนะคะ คุณจะเริ่มต้นใหม่ในกรณีของคนที่แบบกล้าพูดบางอย่าง ความสัมพันธ์ที่มัน toxic บางอย่างมันจะปรับเปลี่ยนไปในรูปแบบที่มั่นคง เพราะคุณกล้าพูด อย่าไปคิดว่าเสียงของคุณไม่สำคัญนะ เสียงของคุณสำคัญ แต่อยู่ที่ว่าคุณจะตัดสินใจที่จะพูดมันออกไปหรือเปล่านะคะ หรือสำหรับคนที่แบบตัดสินใจไม่เอาแล้วเนี่ย สุดท้ายแล้วคุณก็จะยืนหยัดด้วยตัวของคุณเองได้ แบบเอออยู่คนเดียวก็สบายใจดี แต่เริ่มต้นมันอาจจะรู้สึกเหงาๆหน่อย ทุลักทุเลหน่อย แต่เหมือนกับคุณจะโฟกัสได้ไวกับจุดที่คุณเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะคะ อืม ไม่เป็นไรทุกคน ทุกๆสิ่งที่คุณเจอไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่ทุกๆสิ่งที่มันเจอเนี่ย มันกำลังบอกคุณว่า จะมีสิ่งที่ดีกว่ารออยู่ แต่คุณจะต้องมองให้เห็นด้วยนะคะ ดีไม่ดีอยู่ที่เรามอง เราใช้ใจมองหรือเราใช้ตามอง หลายๆเรื่องที่มันเกิดขึ้นกับเราอะ เราไม่เคยไปดูย้อนกลับไปดูในอดีตอะค่ะว่า จริงๆเราดึงดูดมันมาได้ทุกอย่างแหละ แต่เราดันพอดึงดูดมันมาได้แล้ว แล้วมันเร็วเกินไปอะ เราดันไปหาหรือไปไขว่คว้าในสิ่งที่เราไม่มีต่อ ทำให้มันน่าเสียแบบน่าเสียดายที่ว่าเราไม่ได้ชื่นชมยินดีกับเขาเลยอะ แต่เราไปหาอีกละ ไปตามล่าอีกละ อย่างเงี้ยค่ะ ก็ทุกๆการเปลี่ยนแปลงจะเกิดสิ่งที่ดีกว่าเสมอแน่นอนนะคะ อืม สำหรับการเงินจ้า การเงินของคนราศีสิงห์ค่ะ ในเดือนมกราคมค่ะ เป็นนักสู้นะคะ ระวังเรื่องของความใจร้อน การตัดสินใจเรื่องของการเงิน ให้ถูกต้องด้วยนะคะ ไม่มีเรื่องเงินขึ้นมาหมายความว่า บางคนอาจจะมาเอาบางอย่างของคุณไป โดยที่คุณไม่ได้ยินยอม หรือคุณไม่รู้ตัว มีสติกับการใช้เงิน อย่าไปคิดมากแล้วไปดึงดูดมาไปก่อน ถึงไพ่จะขึ้นมาแบบเนี้ย แต่คุณเปลี่ยนแปลงพลังงานของคุณที่เป็นความคิดของคุณเป็นเป็นแบบเชิงบวกอะ มันจะไม่เกิดขึ้น ถึงแม้ไพ่จะขึ้น เข้าใจใช่ไหมคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ คุณเนี่ย ตาทักใช่ป่ะ แล้วคุณแบบ เฮ้ย มันต้องเกิดเรื่องไม่ดีกับฉันแน่เลยอะ ที่มันขึ้นมาแบบเนี้ย เพราะ energy ของคุณเป็นแบบนี้อยู่ ไพ่จึงขึ้นมาแบบนี้ แต่ถ้าคุณเริ่มเปลี่ยนใหม่ โอเค มาเปลี่ยนที่ฉันก่อน มาเปลี่ยนที่ใจก่อน เอ้ย ตอนนี้คิดอะไรอะ เออ เครียดเรื่องนี้ใช่ไหม ถ้าแก้ไม่ได้ก็วางไว้ก่อน อะไรที่มันไม่ไหวก็จดออกมา ระบายมันออกมาผ่านหน้ากระดาษดู แล้วทุกอย่างเบาลง ถ้าเรื่องนี้คุณพูดกับใครไม่ได้นะ คุณเขียนออกมาเลยค่ะ ทุกอย่างเบาขึ้นแน่นอน อย่าไปใจร้อนนะ กับการใช้เงิน ใครที่มาให้คุณลงทุนแบบเอาเหยื่อล่อมาอย่างเงี้ย มาสิจ๊ะ เดี๋ยวฉันให้ของขวัญเธอนะ เธอจะได้มากกว่านี้ ระวังด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นมันจะมาหรือไม่มาอยู่ที่ว่า คุณคิดแล้วไปดึงดูดมาหรือเปล่า ตาคิดว่าคุณน่ะ เข้าใจอย่างที่ตาบอก พลังงานเป็นแบบไหน ดึงดูดมาแน่นอนค่ะ อืม บทสรุปจ้า ขอบทสรุปคนราศีสิงห์หน่อยจ้า อย่าไปใจร้อนเห็นไหม อืม บางคนจะได้ย้ายไปต่างประเทศหรือว่าได้ย้ายจริงๆค่ะ ย้ายความรู้สึกที่มีความสุขมากขึ้น บางคนได้ย้ายงานเนาะ แล้วก็ได้โชว์แสงอะ ได้โชว์ศักยภาพ การเป็นตัวของคุณเอง การที่แบบอยู่ถูกที่อะ เนี่ยแหละที่ของฉัน คุณจะพูดคำเนี้ย อืม แล้วก็ อาจจะมีใครที่แบบเรียนภาษาไหมคะ หรือแบบ ได้มีการสิ้นสุดบางอย่าง เริ่มต้นบางอย่างแน่นอน The World ขึ้นมาเนี่ย ก็เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีอยู่แล้วค่ะ คิดดีไว้ก่อน แล้วก็ อ่า อาจจะมี คนในราศีสิงห์เนี่ยที่ต้องเรียนรู้บางอย่างเพิ่มเติมด้วยนะคะ เป็นความรู้ที่คุณมีอยู่ แล้วก็พัฒนาตรงเนี้ยให้กลายเป็นจุดแข็งที่ไม่มีใครมาทำลายล้างคุณได้อะ นะคะ คุณมีความรู้เยอะคุณเก่งอยู่แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะได้ใช้ความรู้ที่คุณมีถูกจุดแน่นอน ก็ระวังเรื่องความใจร้อน หรือการแบบอยากสำเร็จเร็วๆ อยากได้บางอย่างมาเร็วๆอ่ะ บางครั้งบางทีเนี่ยไม่ได้มีอะไรที่ได้มาอย่างง่ายดายอยู่แล้วค่ะ ทุกๆอย่างต้องใช้ความพยายามนะคะ อืม ไพ่อยากแนะนำคนราศีสิงห์ว่าอะไรคะ อย่ายอมแพ้นะ คุณคือควีนถือเหรียญ ถ้าคุณขยัน คุณมีเงินมั่นคงอยู่แล้ว เนี่ย อะไรที่มันไม่โอเค ที่มันลับๆล่อๆเนี่ย ดูมันแปลกๆเนี่ย อย่าไปลงทุนนะ ใครมาขายแบบขายฝันเนี่ย อย่าไปเชื่อนะ ระวังไว้ก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าคุณเป็นคนที่กลัวเงินหมด เล่านิทานให้ฟัง มีบางคนที่กลัวเงินหมดแล้วก็ได้ความกลัวของเขาเนี่ย ไปดึงดูดมิจฉาชีพเข้ามา ให้เขาลงทุนผิดๆ ไปดึงดูดใครบางคนให้ อ่า เอาเงินของเขาไปอ่ะ อันนี้คือความกลัวในทุกๆวันด้วยนะคะ แล้วมันก่อเกิดเป็นความจริง ก็ต้องระวังด้วยเช่นกัน ทุกๆอย่างเกิดขึ้นจากภายในใจของเราว่าเราคิดอะไรกับตัวเองนะคะ เราจะดึงดูดสิ่งนั้นล่ะ ถ้าเราคิดได้ในจังหวะที่นานพอ ความเชื่อเหมือนกันที่อยู่ณปัจจุบัน มันไม่ได้เกิดขึ้นแล้วเป็นความเชื่อของคุณแค่วันเดียว มันเกิดขึ้นมาตลอดเวลา มันจึงแน่นนะคะ แล้วการตัดสินใจผิดๆบางอย่างที่มันเกิดขึ้น มันเป็นเพราะเราเคยตัดสินใจแบบนี้มาตลอด เปลี่ยนความเชื่อได้ ชีวิตเปลี่ยนได้ เช่นเดียวกันค่ะ อืม แล้วก็ไพ่ออราเคิลนะคะ สักสองใบ Self Regulation ค่ะ การทำใจให้สงบคือกุญแจของคนราศีสิงห์ในเดือนมกราคมค่ะ อืม ควบคุมพลังงานตัวเองนั่นเอง แล้วคุณไม่ได้อยู่คนเดียว คุณมีคนที่ support คุณไปด้วยกัน เพราะฉะนั้นน่ะ เวลาที่แบบไม่รู้ว่าจะต้องจัดการกับตัวเองอย่างไรเนี่ย ลองเอ่ยปากพูดกับตัวของคุณเองดู แล้วคุณจะได้คำตอบแน่นอนนะคะ นี่คือเรื่องราวของคนราศีสิงห์ค่ะ เอาละค่ะ วันนี้ก็หวังว่าทุกๆคนจะได้รับพลังงานด้านบวก แล้วก็การ Healing Heal ใจจากตานะคะ มีความสุขกับการใช้ชีวิตในทุกๆวัน ให้คิดว่าโลกนี้เป็นแค่เกม แล้วคุณต้องผ่านด่านไปให้ได้ รักทุกคนเสมอเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะคือใคร Messagetarot by Ta ขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ วันนี้ตาไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ